มีชื่อนะคะ สิงห์ก็คืออ่าสิงโตนั่นเองกลุ่มดาวสิงโตนะคะเห็นได้เลย อ่าก่อนที่จะไปดูกลุ่มดาวต่างๆนะคะให้รู้จักกับอีกหนึ่งดาวที่สำคัญนะคะคือกลุ่มดาวหมีเล็กอยู่ตรงนี้ อ่ามีดาวอยู่หนึ่งดวงชื่อว่าโพลาริสนะตรงหางของหมีตรงนั้นนะคะเป็นดาวค้างฟ้าหรือว่าดาวเหนือนั่นเอง อ่านี่คือกลุ่มดาวหมีเล็กนะเจ้าหมีเล็กตัวนี้เป็นลูกของเจ้าหมีใหญ่นะคะกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือคนไทยเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้นั่นเองซึ่งกลุ่มดาวนี้นะคะมีดาวฤกษ์อยู่สามดวงที่มีชื่อดาวหมีใหญ่ เห็นไหมคะแล้วก็กลุ่มดาวนี้สามารถสังเกตได้เห็นเห็นบนท้องฟ้าได้เลยแคสซิโอเปียนะคะคนไทยเรียกว่ากลุ่มดาวค้างคาวแต่ถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ากลุ่มดาวนมสาวนะมันคล้ายๆหัวนมวัวนะคะแล้วก็มาดูอันนี้รู้จักไหมตัวนี้คืออะไร เมดูซ่านะคะคนที่ฆ่าเมดูซ่าได้ก็คือเพอร์ซิอุสแล้วขยับมาอีกนิดนึงกลุ่มดาวนี้นะคะสำคัญมากเลยเด็กๆน่าจะรู้จัก ดาวลูกไก่ไหมลูกรู้จักดาวลูกไก่ไหมคะ อ่าเป็นกลุ่มดาวลูกไก่อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงหนอกของวัว อ่าเป็นกลุ่มดาวลูกไก่ลูกไก่มีกี่ตัวคะลูก เคยฟังนิทานไหม ลูกไก่มีประมาณเจ็ดตัวใช่ไหม อ่าเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูนะคะใครที่ชอบฟังนิทานเนาะวันนี้ขออนุญาตไม่เล่านะคะกลุ่มดาววัวลักษณะเป็นเหมือนเขาวัวเห็นไหมแล้วก็มีหน้าวัวทำไมเห็นวัวครึ่งตัวนี่คือเทพเจ้าซุสนะเขาแปลงกายไปอยู่ในน้ำอ่าแล้วก็กลายเป็นวัวอย่างนี้นะคะเห็นก็เลยเห็นแค่ครึ่งตัวนะกำลังว่ายน้ำอยู่ กลุ่มดาววัวจะอยู่เยื้องกับกลุ่มดาวนายพรานโอไลอันคนไทยเรียกว่าดาวเต่าดาวไถนั่นเองมีใครรู้จักดาวเต่าคะ คู่หางแล้วก็ตรงกลางของเต่าเป็นดาวไถในทันสมัยด้ามไถนะคะและนายพรานโอไลอันมีสุนัขคู่ใจนี่ชื่อซีอูดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป หนึ่งตัวสุนัขเล็กอยู่ตรงนี้นะคะมีสองตัวคือ สุนัขคู่ใจของนายพรานนายพรานชอบล่าอะไรชอบล่าวัวนะคะ ในกลุ่มดาวต่างๆนี้เขาก็ถูกร้อยเรียงกันเป็นเรื่องราวเป็นนิทานดาวอยู่เนาะเดี๋ยวพาไปชมทั้ง สี่แปดสิบแปดกลุ่มดาว แล้วสังเกตดาวที่อยู่ในแถบเส้นสีแดงนะคะ กรกฎาคมนะคะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะกลุ่มดาวลีโอหรือว่าสิงโตนั่นเองแล้วก็ต่อไปจะเป็นเดือนกันยายนนะคะราศีกัน กลุ่มดาวหญิงสาวพรหมจรรย์ในมือถือ ธัญพืชนะคะกลุ่มดาวคันช่างนะคะแล้วก็กลุ่มดาวแมงป่องราศีพิจิกอ่ากลุ่มดาว คนยิงธนูนะคะราศีธนู อ่าแล้วก็กลุ่มดาวแพะทะเล ราศีมังกรเพื่อคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะราศีกุมคนแบกหม้อน้ำเห็นปลาตรงนี้ราศีมีนนะคะก็คนที่เกิดเดือนมีนาคมนั่นเอง ไททันนะคะ ดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์แคระขนาดใหญ่ใหญ่ลำดับที่สองรองจากดาวพฤหัสนั่นเองมีวงแหวนล้อมรอบนะคะวงแหวนของเขาประกอบไปด้วยเศษก้อนหินเศษน้ำแข็งตกปรากฏนะ ไปนะคะ มีดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าไททันมองเห็นไททันไหมคะ อ่า มีน้ำแข็งพวยพุ่งอยู่ตัวนี้นะคะไททันมีใครชื่อไททันไหมลูก ขอส่งดาวเสาร์กลับคืนก่อนเข้ามานะคะ ไปแล้วดาวเสาร์นะคะ เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆเลย อ่าเดี๋ยวจะเจอกับเทพเจ้าแห่งท้องทะเล รู้จักโพไซดอนไหมลูก รู้จักเขาเป็นใครอะโพไซดอนทะเล ไปดูซิว่ามันจะเหมือนทะเลจริงๆไหมนะคะอยู่ห่างจาก โลกของเรามากเลยนะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะดาวดวงนี้นะคะ อ่าเป็นเนปจูน เป็นดาวที่หมุนรอบตัวเองเร็วมากๆเลยใช้เวลา สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิต่ำติดลบนะคะ เป็นดาวที่ประกอบไปด้วยแก๊สมีเทนเขาสะท้อนเขาดูดแสงของแสงสีแดงของมีเทนนะคะเอ้ยของดวงอาทิตย์แล้วก็สะท้อนแสงเป็นสีน้ำเงินส่วนเส้นสีทอง ส่งเนปจูนกับคืนต่อ มีใครเกิดวันพฤหัสไหมคะ จำวันเกิดตัวเองได้ไหมลูก เพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นคนที่เจ้าชู้ ชอบซ่อน ไว้นะคะอุ้ยดาวตกไปแล้ว อ่า นี่แฟนนะคะแฟนเยอะมากเลยแปดสิบคนนะคะตอนนี้แปดสิบดวงนะคะ อ่าแล้วก็จะมีอยู่สี่คนที่เขารักมากที่สุดนะคะก็คือไอโอยูโรปาคาลิโตและก็แกนิมีดดาวดวงนี้เป็นชื่อของ เทพเจ้าซูสนั่นเองจูปิเตอร์นะคะอ่ามาดูใกล้ๆนี่คือดาวพฤหัส อ่าเป็นยังไงสวยไหมคะ สวยแต่ว่าอันตรายเข้าใกล้ไม่ได้นะคะเขาสามารถเปลืองของเขาสามารถดูดกลืนกินดาวเคราะห์น้อยได้เลยนะคะ ดาวดวงนี้เป็นแก๊สนะลูกใหญ่มากเลยเกือบจะเท่ากับดวงอาทิตย์ได้เลยเนาะกับโลกของเราเป็นดาวสีแดง อ่าสีแดงนะคะ เป็นดาวเป็นดาวที่มีฝุ่นคลุ้งขึ้นอยู่ตาม ชั้นบรรยากาศของเขานะคะ ดาวอะไรเอ่ย อ่าสมัยโบราณนะเขาจะมองเห็นดาวนี้เป็นสีชมพู ก็เลยได้เป็น สีประจำวันอังคารนั่นเองนะคะดาวเทพเจ้าฮีมิสนะคะเทพเจ้าแห่งสงครามนะเทพเจ้ามานั่นเองมีบริวารอยู่สองดวงนะคะชื่อว่าโฟมอสและก็ดีมอส ไปดูใกล้ๆดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์หินนะคะมีขั้วน้ำแข็งด้วยเด็กเห็นขั้วน้ำแข็งของดาวนี้ไหม อ่าที่สำคัญนะคะเขามีภูเขาไฟที่สูงที่สุดในระบบสุริยะด้วยชื่อว่าภูเขาไฟโอลิมปัสนะคะทำไมมันถึงสูงที่สุดเนื่องจากดาวเคราะห์ดวงนี้หน้าตาเป็นยังไง คล้ายกับเนปจูนนะคะเขาเป็นแก๊สมีเทนมีวงโคจรล้อมรอบด้วยนะคะแล้วก็มีวงแหวนบางๆนะคะคนไทยเรียกว่าดาวมฤตยูหรือว่าดาวยมนั่นเอง อ่าส่งดูเลยนะ ได้ชื่อว่าเป็นเทพีแห่งความรักแต่ว่าไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ อ่าไปดูใกล้ๆนะคะสวยที่สุดยังไง อ่าเขาชั้นบรรยากาศของเขานะคะประกอบไปด้วยแก๊สเรือนกระจกนั่นเองหนาแน่นมากๆเลยนะคะเขาจึงสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ออกมาได้สวยนั่นเองเหมือนเพชรเลยนะคะคนอีสานจึงเรียกดาวดวงนี้ว่าดาวเพชร เด็กๆถ้าเห็นเขาทางด้านทิศตะวันออกตอนช่วงรุ่งเช้านะคะในช่วงนี้แหละหน้าฝนเลยสักประมาณตีสี่ตีห้านะคะจะเรียกเขาว่าดาวประกายพฤกษ์หรือว่าดาวรุ่งนั่นเอง เทพเจ้าอพอลโลนะคะเทพเจ้าแห่งไฟ พร้อมหรือยัง อยู่ห่างจากโลกของเราหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรนะคะเป็นแหล่งพลังงานขนาดใหญ่ของ เราอ่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ จะได้รับพลังงานจากดาวดวงนี้นะคะ อ่าแสงของดาวดวงนี้เดินทางถึงประเทศถึงโลกของเราใช้เวลาประมาณ แปด นาที และจุดดำๆบนดาวดวงนี้เขาเรียกว่าจุด sunspot หรือว่าจุดดับบนดวงอาทิตย์นะคะ เป็นจุดที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดบนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ของเราสีเหลือง อ่าสีของเขาจะบ่งบอกถึงอายุของดวงดาว ถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วดาวดวงนี้ก็ใช้เวลาครึ่งชีวิตแล้วนะแค่เท่ากับกลางคนแล้วนะ หรือว่าดาวพุธนั่นเองดาวดวงนี้เทพเจ้าแห่งการเดินทางนี่ เทพเจ้าแห่งการสื่อสารนะคะ ไม่มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มนะ อ่าฉายาของเขาเตาไฟแช่แข็งนะคะ ด้านสว่างของเขามีอุณหภูมิสูงมากๆเลย เนื่องจากเขาอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ ส่วนด้านมืดของเขานะคะ มีอุณหภูมิต่ำติดลบเลยทีเดียว อ่าชื่อของเขาก็เตาไฟแช่แข็งนะคะ
หนึ่งสองสาม